เมื่อวันก่อนในห้างอ่ะมันจะมี flash sale ครั้งยิ่งใหญ่ที่เขาเรียกว่า Black Friday ครับผมเราไปสอยเสื้อผ้ามาแบบยิ่งใหญ่มากเราเราไม่เคยเสียตังค์กับการช็อปเสื้อผ้ามากขนาดนี้มาก่อนเลยเว้ยเอออันนี้มันเป็นโอกาสเหมาะที่เราจะได้อัพอัปเกรดตู้เสื้อผ้าแล้วก็เออไม่ใช่อัปเกรดตู้เสื้อผ้าที่เขาเรียกว่าอัปเดตเสื้อผ้าแล้วก็ถือโอกาสที่จะมาถ่ายคลิปให้ทุกคนดูด้วยเดี๋ยวจะเอาให้ดูว่าซื้ออะไรมาบ้างส่วนใหญ่ที่ซื้อมันจะเป็นกางเกงเว้ยเอาให้ดูก่อน ตัวนี้ชอบมากตัวนี้เป็นกางเกงวอร์มนะฮะนี่ลายมันจะลายตานิดนึงมันจะเป็นตารางอย่างนี้ทุกคนตรงขอบกางเกงอ่ะจะเป็นแถบ นี่อันนี้เราซื้อมาเป็นเบอร์ S นะมันจะเป็นกางเกงที่ค่อนข้างเอวสูงเลยเว้ยคือสะดือตรงนี้ใส่ขึ้นมาเท่านี้เลย ใส่กางเกงอ่ะก็คือต้องมาดึงขึ้นมาแบบเลยสะดือเลยมันเป็นกางเกงวอร์มที่เป็นทรงเอวสูงอ่ะสวยมาก นี่ ดูไกลๆ เราชอบกางเกงที่มันเป็นแถบๆอย่างเงี้ยมันทำให้เราดูขายาวเว้ยดูดิ ขายาวปะอยู่ดีก็สูงหนึ่งร้อยแปดสิบ หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบบาทโอ้ยหยุดเหมียวก่อนได้ไหมแล้วก็ตัวต่อมาทุกคนอันนี้เป็นเสื้อของ pull&bear นะฮะถ้าคนที่ติดตามเราใน ไอ จี ก็จะเห็นว่าเราอะใส่เซตนี้ไปแล้วทั้งกางเกงทั้งเสื้อเลยมันเป็นเซตที่เราใส่เรารู้สึกว่าค่อนข้างลงตัวเป็นเสื้อแขนกุดนะชอบตรงแขนเสื้อมากความเหมือนไม่ได้ตั้งใจทำให้มันเป็นแขนกุดอะนึกออกปะมันเท่มากเว้ยมันจะเป็นลุยๆงงๆ เป็นเนื้อผ้าที่นุ่มและเย็นโคตรชอบเลยตัวนี้ซื้อมา สี่ร้อยเก้าสิบ บาทจำราคาได้เลยของ pull&bear นะฮะลายก็โคตรน่ารักมันจะเป็นนูนๆออกมาด้วยทุกคน สไตล์เราอะถ้าส่วนไหนมันเยอะแล้วเราจะไม่ให้อีกส่วนหนึ่งมันเยอะแล้วก็เสื้อตัวเนี้ยมันจะมีความเซ็กซี่กว่าแขนกุดทั่วไปนิดนึงเพราะว่าตรงนี้มันเปิดลึกทุกคนค่อนข้างลึกหน่อยประมาณสะดือเลยเปิดได้ประมาณสะดือเลยนะฮะเห็นกล้ามเนื้อเห็นเนื้อหนังมากขึ้นอะไรเงี้ยมันเป็นอะไรที่เท่หน่อยเครื่องประดับเราจะใส่สร้อยที่มันยาวลงมาประมาณนี้อย่างในรูปเราจะแปะรูปให้ดูเห็นป่ะในรูปนี้เราจะใส่สร้อยที่มันยาวประมาณประมาณหน้าอกรองเท้าอ่ะอย่างกุชชี่มันมีสีเขียวมันเป็นสีเขียวกับสีน้ำตาลอ่ะซึ่งเข้ากับกางเกงและเสื้อเราก็เลยเลือกรองเท้าคู่นั้นมาใส่มันเข้ามันแมทกันมากอันนี้เป็นเซ็ตที่เราค่อนข้างชอบเราใส่สบายเดินได้ยาวๆไม่ร้อนแล้วก็มีความแฟชั่นอยู่ประมาณหนึ่งเลยนะ หมดเซตนี้เสื้อ สี่ร้อยเก้าสิบ กางเกง หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบ ลดราคาด้วยนะทุกคน ลดอีก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ มันก็เหลือประมาณแบบพันนิดๆเก้าร้อยหรืออะไรทำนองเนี่ยของ zara อันต่อมาเป็นอันนี้ครับดึงดึง เป็นกางเกงสีชมพู เราอะไม่เคยมีกางเกงสีชมพูเลย อันนี้เป็นกางเกงเอวสูงสีชมพูตัวแรก เราเลือกซื้อสีชมพูนี่มาเพราะว่าเป็นสีชมพูที่ค่อนข้างตุ่น เป็นสีชมพูที่แบบไอ้ยังงงๆว่ะ แต่สวยดีนะ ยังไม่เคยลองใส่เลยสักครั้งเลยตัวเนี้ย ตามป้ายเลย สองพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ บาท ลดอีก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ คือมันคุ้มมากเลยใบล็อกเนี่ย อันนี้เราขออนุญาตไม่รีดนะ <laughs> เรารีดอยู่ไกลอ่ะ เราไม่ได้รีดไว้ คือเราเพิ่งซื้อมา โอ้โห เป็นอะไรที่แฟชั่นมาก โคตรแฟชั่น โอ้โห เนื้อผ้าโคตรดี นุ่ม ลื่น เย็น ไม่ร้อน ทรงท้วมๆอ่ะทุกคนเนี่ยอันนี้คือเราซื้อไซส์ S มาทุกคน เอว สามสิบสี่ สามสิบห้า น่าจะใส่ได้อะกางเกงตัวนี้เราจะเลือกใส่เป็นเสื้อสีขาวนะ ตัวนี้เราซื้อมาประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทจตุจักรอะชื่อร้านเราไม่รู้แต่ว่าเขาปักชื่อตรงนี้ไว้ Call Me Again ตัวละหนึ่งร้อยห้าสิบ บาทเองมั้ง ถูกมากแล้วก็สวยด้วยนะ เออ เป็นอะไรที่ดูเข้ากันอยู่นะเนี่ย อีกอันนึงเราจะเอาเสื้อเชิ้ตแขนสั้นมาใส่ด้วย อันนี้เป็นของ zara เหมือนกันนะครับ เป็นเสื้อที่ไม่ค่อยได้ใส่เท่าไหร่ เพราะว่ามันรีดยากมาก เป็นตัวที่รีดโคตรยาก เป็นเสื้อแขนสั้นธรรมดาที่มีตรงนี้อยู่ด้วย แล้วมันก็จะกลายเป็นแบบนี้ครับ
Vamos lento, ya que si nos apuramos no disfrutamos del momento, ya y lo vamos a arruinar.
คือกางเกงตัวเนี้ยมันเป็นกางเกงที่ออกไปทางแบบ oversize ท้วมๆหน่อย เพราะงั้นเซ็ตเนี่ยสำหรับเรานะ เราคิดว่าควรที่จะมี accessory มากขึ้นอย่างเช่นอ่ะสร้อยที่มันเป็นเล็กๆหน่อยอย่างเงี้ยลงมาให้มันมีอะไร แล้วก็ข้อมือควรจะมีเพราะเรารู้สึกว่ามันมันโล่งมากมันมันโหวงมันโล่งเออสำหรับเราอ่ะเรายังไม่ค่อยถูกใจเซตนี้เท่าไหร่สำหรับกางเกงตัวเนี้ยเราอยากได้เสื้อเชิ้ต ใหญ่ๆหน่อยอ่ะเพื่อที่จะให้มาใส่กับกางเกงตัวนี้ ต้องไปหาเสื้อมาใส่คู่กับมัน <laughs> คือเอามาแล้วมาคุยดูแล้วไม่มีว่ะที่บ้านอ่ะต้องไปหาซื้อมาใหม่เออเฮ้ยแล้วก็มาถึงตัวสุดท้ายครับ นั่นก็คือกางเกงจาก h&m นี่ให้ดูเลยสูงๆ ตัวนี้เป็นกางเกงสีดำล้วนนะฮะขามันจะเป็นขากระบอกใหญ่ๆ ออกไปทางแนว street นิดนึง อันนี้เราซื้อมาในราคาเท่าไหร่วะเนี่ย หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบเก้า บาท Black Friday อ่ะของ h&m ก็จะเป็นซื้อหนึ่งแถมหนึ่งใช่ปะก็เหมือนเราซื้อมาในราคาครึ่งหนึ่ง เฮ้ย ดีมากเลยนะ ใส่พอดีมาก มันจะเป็นกระดุมที่หนีบแก๊ปเข้าไปอย่างนี้ เชือกอาจจะอยู่ด้านใน โคตรชอบเลย เป็นอะไรที่ชอบมากการที่เชือกอยู่ด้านใน เราไม่ค่อยชอบพวกกางเกงที่มันมีเชือกออกมาด้านนอก เราลองเลือกเสื้อตัวนี้มา เราจะลองใส่เป็น all black ดูก็คือให้มันดำทั้งตัวเลย รองเท้าก็ใส่สีดำนะ อู้ สวย ยืดด้วย เสื้อตัวนี้ซื้อมาจาก TikTok Shop จำไม่ได้ราคาเท่าไหร่ไม่รู้กางเกงอ่ะมันจะเป็นกระเป๋าเยอะๆหน่อยสไตล์กระเป๋าเว้ยทุกคนกระเป๋าข้างๆก็จะเป็นซิปตรงเท้าอ่ะไม่จำเลยนะเราชอบกางเกงที่ไม่จำเราไม่ชอบกางเกงขาจำเท่าไหร่เอออันนี้ถือว่าโอเคมากเครื่องประดับอ่ะใส่นาฬิกาใส่สายข้อมือหรือสร้อยหรืออะไรมันได้หมดเลยเว้ยทุกอย่างมัน match โคตรง่ายเลยเดี๋ยวลองเปลี่ยนเป็นสีขาวดูอันนี้เราลองเปลี่ยนเป็นเสื้อสีขาวเป็นแขนยาวนะทุกคนทุกคนอาจจะเคยเห็นเราใส่มาบ้างแล้วมันมินิมอลมากตัวเนี้ยมันเป็นแบบลายน้อยๆแล้วก็พอใส่กับกางเกงแล้วมันดู street มากเว้ยทุกคนโคตร street เลย เสื้อตัวนี้ซื้อจากเอแลนด์นะฮะเราจำราคาไม่ได้เพราะซื้อมานานมากๆแล้วก็แพงอยู่เหมือนกัน สองพัน อะไรอย่างนี้อยู่นะถ้าอยากหามาใส่ลองไปหา Uniqlo มาใส่ที่เป็นเสื้อประมาณเนี้ยเออเสื้อแขนยาวของ Uniqlo ก็สวยนะฮะพอมาใส่กางเกงเนี้ยเข้ามากอันนี้เราค่อนข้างรักเลยไม่ผิดหวังรู้สึกชอบกว่าสีชมพูสีชมพูคือหาโอกาสใส่ยากคือไม่ได้หาโอกาสใส่ยากหาชุดที่จะมา match กับมันอะยากสำหรับเรานะกางเกงกับเสื้อตัวนี้ถือว่า work มากทุกคนต้องไปลองซื้อดูไม่รู้ว่า Black Friday มันหมดไปหรือยังแต่คิดว่ามันน่าจะหมดไปแล้วกว่าเราจะได้ลงคลิปนี้ใช่ปะก็คงหมดไปแล้วแหละถ้ามีโอกาสได้ไป h&m ก็อยากให้ลองกางเกงตัวนี้นี่ก็เป็นเสื้อผ้าทั้งหมดที่เราซื้อมานะครับรอบเนี่ยเราไปสอยกางเกงมาถ้าเป็นส่วนใหญ่ช่วงหลังมันเนี่ยเอากางเกงมาเยอะมากเพราะกางเกงเรามีน้อยได้มาสามตัวกับเสื้ออีกตัวหนึ่งแบรนด์ใน ไอ จี เราก็ซื้อมาบ้างนะแต่ว่ามันไม่ค่อยมีเว้ยมันไม่ค่อยมีที่เราแบบถูกใจอะไรเท่าไหร่ไว้ถ้าไปเจอเสื้อผ้าตามร้าน ไอ จี อะไรต่างๆที่ถูกใจอ่ะเดี๋ยวจะเอามาแชร์ละกันอันนี้ก็เป็นแบรนด์ที่ค่อนข้างเข้าถึงยากอยู่เหมือนกันเราก็ไม่ค่อยมีโอกาสได้ซื้อหรอกเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปลองดูก่อนว่าใน ไอ จี มันมีอะไรบ้างเดี๋ยวค่อยมาแชร์กันอีกทีเนาะอันนี้ก็เป็นสไตล์ของเราเองคือถ้าทุกคนชอบเราไปปรับใช้ได้เราก็จะดีใจมากเลยโอเคครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าเราไปแล้วนะฮะบาย